สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วย โลกสวยด้วยมือเรา เด็กๆ คงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นอย่างไร เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
กเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อมกันค่ะ ความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา เป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญของการดำรงชีวิตของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคต่างๆ มีทั้งสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ประเภทของสิ่งแวดล้อมได้แก่ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำลำธาร ทะเล สัตว์ป่า เป็นต้นค่ะ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น บ้าน รถยนต์ โทรศัพท์มือถือ ของเล่นเด็ก เป็นต้นค่ะ ต่อมาเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ การดูแลสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ได้แก่ ไม่ตัดต้นไม้ ไม่ทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ ปลูกต้นไม้ทดแทนเพื่อคืนสู่ธรรมชาติ ไม่เผาป่าหรือไม่ทำให้เกิดหมอกควัน ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง เป็นต้นค่ะ ต่อมาเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะ การดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น ไม่ทำลาย ไม่โยนสิ่งของ และไม่วางของเกะกะค่ะ บำรุงรักษา เช็ดทำความสะอาดสิ่งของอย่างสม่ำเสมอ เท่านี้สิ่งของต่างๆก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นค่ะ ต่อมาเรามาเรียนรู้ในเรื่องของความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมกันค่ะ ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมได้แก่ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติ คือสิ่งมีชีวิต เช่น คน สัตว์ ซึ่งมีชีวิตสามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น คือสิ่งไม่มีชีวิต เช่น โต๊ะ เก้าอี้ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ และไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ต่อมาเรามาเรียนรู้ในเรื่องของประโยชน์และโทษของสิ่งแวดล้อมกันค่ะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมได้แก่ เป็นที่อยู่อาศัยของคนและสัตว์ ให้ออกซิเจนกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ เป็นต้นค่ะ ต่อมาคือโทษของสิ่งแวดล้อมได้แก่ หน้าฝนเมื่อฝนตกเยอะอาจทำให้น้ำท่วมได้ และเมื่อลมแรงก็จะมีกิ่งไม้หรือต้นไม้หักทับบ้านคนได้ค่ะ และในหน้าร้อนอาจทำให้เกิดภัยแล้งได้ค่ะ